ครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเนี่ยเพลินเลยครับ คู่แรกนี้ก็ สู้กันสนุกมีการถึง5เซตนะครับ มาในคู่ที่2นี้สวนสุนันทากับสมุทรปราการครับต้องมาต่อกัน ในเซตที่4ครับ
ของสวนสุนันทาวีซี
แถวนี้ครับเสิร์ฟ มาแล้วสนธยาครับ กดจังหวะนี้ ใส่บล็อกลงไป
มือจับมือที่จะสุดด้วย
ตามแรกเป็นของสมุทรปราการครับ
ที่เป็นคนไทยของ สมุทรปราการนะครับ
เดือนเพ็ญครับวันนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะการรับบอลแรก ชุติการยกมาแล้วสนธยาครับหนักจริงๆครับแล้วล้นมาจังหวะนี้ยังรองไว้ได้ เอาครับสิรินาถ โอกาสเป็นของสุนันทาสิรินทา ชุติการยกให้กับสิรินาถตีฉีกออกไปครับจังหวะนี้จารุณี ยังรองไว้แล้วหน้าเดือนเพ็ญครับ ยกล้นไปหน่อยครับ เพื่อนนี้ไปไม่ทันแล้วครับ2-0 คะแนนครับ
โอ้ส่งบอลสูงมากนะครับเช่นกรณีที่ เด็กสวนสุนันทาวีซีก็จะนั่งนะโค้ช
ครับชุติการเสิร์ฟแต่ว่า ไม่ผ่านเน็ตนะครับ
ระดับชาติคนนี้
ไล่ขึ้นมาครับ สวนสุนันทา1-2 ครับ น่าทิติมน จังหวะนี้เสียไปเองครับ นี่ครับรายละเอียดตรงนี้ที่ทั้งสองทีมนะครับยังทำได้ไม่ค่อยดีครับหลังจากที่ผ่านมา3เซตเข้าสู่เซตที่4เสิร์ฟเสียเสิร์ฟออกเองค่อนข้างบ่อยนะครับ โอ้แล้ว บอลแรกไม่เข้าครับจารุณี4-1 ครับ มีสาชนครับเสิร์ฟ มาแล้ว จังหวะนี้สิรินทาตีใส่บล็อกครับ แล้วก็ลงในแดนของตัวเองครับ
ท่านผู้ชมที่ดีนะครับ
ได้แค่มองครับจังหวะที่ ตีบอลไปแล้วนะครับ5-1 คะแนน ค่อยๆออกห่างไปเรื่อยๆครับ สมุทรปราการและจังหวะนี้ชุติมายังติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดบล็อกครับ พิมลแก้ไขไป เอาละครับมาเหมือนจะไม่เข้าใจกันเล็กน้อยครับ ทีน่าตีไป แต่นี่ยกสูงไว้ก่อนครับซินท่า ยังถูกรองไว้ได้ มา สนธยาได้โอกาสแล้วก็กดเลยครับแบบนี้6-1 คะแนน จวนเจียนจะได้จวนเจียนจะเสียนะครับทั้งสองทีมเมื่อสักครู่นี้ ดูสีหน้าเริ่มถอดใจเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งของสวนสุนันทา สาชนครับเสิร์ฟบอลแรกไปแล้วครับตอนนี้ เดือนเพ็ญครับ7-1 คะแนน มีสายชนนี้เสิร์ฟยาวๆเลยครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้เจ้านี้ ยังดึงไว้ได้สวยครับแล้วตีก็ หลุดออกไปนะครับ แต่ว่าเหมือนจะ ทัชเอาหรือเปล่า ถึงทาได้แต้มครับ2-7 คะแนน ชุติมาครับเสิร์ฟ สนธยาสกิดจังหวะนี้มา สนธยาสกิดบอลนะครับแต่ถ้าเป็นณัฐวุฒิจะสกิดใจ สวนสุนันทาครับ ไล่ขึ้นมา3-7 คะแนน เอาละครับจังหวะนี้สินีนาฏกด ต้องดูว่าออกหรือเปล่าครับ พยายามจะฟ้องว่าทัชนะครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่
ก็เป็นสมุทรปราการครับขึ้นนำครับ แล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่1ช่วงนี้เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ ในเซตที่4 สวนสุนันทาวีซีครับตามหลังสมุทรปราการอยู่3-8 คะแนนครับ
หมดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่ง
ยังกลับมาสู้กันใหม่นะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทาขอเปลี่ยนตัว
จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ
9 จิราพรเข้า
หมายเลข9นะครับจิราพรนนยโสครับลงสนาม
สมุทรปราการนำอยู่8-3
สนธยาครับเสิร์ฟ สวยครับจังหวะนี้คุณมาลัย ยังได้อยู่ครับเนตยายกขึ้นมาก่อนแล้วสินีนาฏกดใส่บล็อกครับโอ้โห หนักครับแต่ว่าบล็อกนี้เอาอยู่ครับ สุนิสานะครับ เนตยานี่ไปไม่ทันครับเมื่อสักครู่นี้ แล้ว เหมือนจะ ถูกจับฟาวล์นะครับตำแหน่งการยืนผิดพลาดครับ โอ้นี้จริงๆแล้วตามกำหนดการนี้ต้องเป็นคู่ที่3ลงทำการแข่งขันแล้วนะครับ ไอเดียขอนแก่นกับอยุธยา ATCC แต่ว่า คู่แรกนะครับ ศรีสะเกษกับนครราชสีมานี้ก็ อัดกันถึง5เซตนะครับ แล้วก็คู่ที่2นี้ ต้องสู้กันในเซตที่4แล้ว
การแข่งขันในหมากซุปเปอร์ลีกเนี่ยครับทีมที่เข้าร่วมแข่งขันนะครับอันดับ8เนี่ยจะได้เงินรางวัล 10,000 บาทนะครับ
9-4 ครับ
ได้เงินรางวัล 20,000 บาทครับอันดับ 6ได้เงินรางวัล
เฮน่าเสิร์ฟ
30,000 บาท
บอลแรกไม่ค่อยดีครับ
อันดับ5 50,000 บาท
แก้ไขได้ก่อนครับที่วิมล
อันดับ4 80,000 บาทอันดับ 3 100,000 บาท
ชุติการ แล้วจังหวะนี้ลงครับ
อันดับ2 200,000 บาทครับแล้วก็ทีมอันดับหนึ่งจะได้เงินรางวัลสูง
ทางด้านของธนกรนะครับ
ส่วนตำแหน่งนักกีฬายอดเยี่ยมเนี่ยจะได้รางวัล
ต้องกระตุ้นตัวเองครับตอนนี้
รางวัลรวม
สวนสุนันทา
1 ล้านบาทนะครับ
นี่ครับคนนี้ครับทางด้านของเดือนเพ็ญอารีเหลือ สมาธิต้องนิ่งครับโดนจี้มาอีกแล้วครับ จารุณี ยังได้อยู่ครับนิตยายกขึ้นมาสิรินาถ บอลแก้ไขยังหนักครับ จารุณีครับตี กิติการขึ้นมายกมาที่3 เมตรครับสนธยา
สมุทรปราการ
ยังดึงไว้ได้ครับจารุณีแก้ไขไปก่อน
ยังเอาคืน
รองได้ดีครับแล้วก็เป็นสิรินาถครับตีโอ้โหบอลเหินไปไกลเลยครับ
หมายเลข10
กดไม่ลงครับสิรินาถบัวเจริญ5-10 คะแนนครับ
มาแล้วก็สุดๆครับยาเสิร์ฟ บอลเสิร์ฟของสุสุนันทา
สุมาลัยครับเสิร์ฟ
อยู่5-10นะครับต้องร่อน5คะแนนตรงนี้
แล้วจังหวะนี้ครับ
ธิดารัตน์
ธิดารัตน์ครับ
ทางบอลนิดเดียว
ขอเบาๆครับไม่เน้นแรง
11-5ครับ
นี่ครับ
เป็น6คะแนนแล้ว
จังหวะบอลยกมาหัวเสาแล้วก็มาป้ายมือแตะเบาๆครับ11-5 คะแนนครับ
นครนนท์
ธนากรเสิร์ฟ นี่ครับบอลแรกมันไม่เข้าครับ การต่อบอลมันก็ลำบากครับแต่ว่าจังหวะนี้ได้แต้มครับทางด้านของสวนสุนันทา
นะครับผม
6-11 คะแนนครับ
กรุณาอย่าใช้แฟลชในการถ่ายรูปนะครับอย่าใช้แฟลชในการถ่ายรูปนะครับ
ก็ได้ยินบ่อยนะครับพิธีกร
ของ
ที่สนามนะครับพูดถึงการใช้แฟลช ถ่ายรูปนะครับแต่ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ
สุวิสา
ก็ส่งผลโดยตรงแล้วสำหรับนักกีฬา แล้วสนธยาจังหวะนี้
ลูกนี้น้ำหนัก
ขอข้ามไปบริเวณกลางคอร์ดครับ
ลงตรงกลาง
12-6 คะแนน
สมุทรปราการ
ดูเป๋ๆไปเหมือนกันครับสวนสุนันทา ใน เซตที่4
ถ้า5 เซตอีกรอบนี้เหนื่อยแน่นอน
ธนากรครับเสิร์ฟ ที่มนคราวนี้จะหยอดบ้างครับทางด้านของจารุณี
ก่อนครับ
เสียดายครับ13-6 คะแนนครับ
ข้ามครับขนาดข้ามไปเมื่อกี้นี่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับ
ดูการแต่ละคนครับผู้เล่นของทางฝั่งสวนสุนันทา
3-6ลูกเสิร์ฟ
ธิดารัตน์ครับเสิร์ฟ
เสิร์ฟข้ามเข้ามา
เสิร์ฟดีครับรับดีด้วยแล้วจังหวะนี้นิตยายังเหนียวครับ สนธยาได้โอกาสกดครับคราวนี้ฝ่าบล็อกครับแล้วก็ลงไป
ได้การด้วยครับ
14-6 คะแนนครับ ขยับออกนำไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
ธิดารัตน์เพ็งวิสัย
โอ้นั่งไม่ติดครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
โคยิรันกระต่ายทอง
ศิวการเสิร์ฟข้ามมา under ได้ดี
สิริมนดูครับส่วนใหญ่แล้วสุนันทานี่ต้องเล่นบอลแก้ไขครับและสนธยาตีจังหวะนี้จารุณียังได้อยู่ล้นมาครับโอ้แล้ว จังหวะ under มันก็ล้นเหมือนกันครับทางฝั่งของสมุทรปราการหยอดจังหวะนี้ครับเก่งเลยครับสนธยาแก้วบัณฑิตหลากหลายครับ3แต้มที่ได้ครับหัวเสา หนักๆนะครับการวางบอลแล้วก็บอลหยอดเมื่อสักครู่นี้ครับ มาแล้วครับสมุทรปราการ 15-6 คะแนน
เรื่อยๆครับตอนนี้ช่องว่างอยู่ที่9คะแนนครับธิดารัตน์เพ็งวิสัย
ธิดารัตน์ครับหน้า แรงครับ จังหวะเสิร์ฟ
ห้ามชมในรายการนี้
นี่ครับชุติมา ศรีใส่แก้วนะครับ นิตยาครับยกมาแล้วสนธยาตีจังหวะนี้ไม่ทันครับโอ้ ทำแต้มต่อเนื่องแล้วครับตอนนี้ทางด้านของสนธยาแก้วบัณฑิต แล้วก็เวลานอก ทางเทคนิคครั้งที่2ครับ สมุทรปราการขึ้นนำ16-7 คะแนนเดี๋ยวเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ ชมกันต่อครับ เกมการแข่งขันในเซตที่4คู่ระหว่างสวนสุนันทากับสมุทรปราการครับ
หมดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง คือไปยืนออกันอยู่ตรงทางเข้าเนี่ยเมื่อยเปล่าๆนะครับเข้ามานั่งข้างในดีกว่า
ต้อง กลับมาสู่เกมให้ได้ครับ แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างชัดเจนครับของ สวนสุนันทาในตอนนี้คือจังหวะการรับบอลแรกนะครับ มีปัญหาเป็นอย่างมากชุติการครับเสิร์ฟ
เสิร์ฟจังหวะนี้ครับ
เดือนเพ็ญครับ ไปที่พิมลและจังหวะนี้ชุติมาติดบล็อกครับ
จังหวะนี้ บล็อกแล้วได้แต้มด้วยครับ
บล็อกดีเลยครับทางด้านของสนธยา ตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับเข้าสู่เกมได้ 17-7 คะแนน ชุติการพลชัยครับเสิร์ฟ พิมลยกมายังได้อยู่ครับซินีนาฏนี่ครับกดเลยครับ
ของสมุทรปราการครับ ได้บอลเสิร์ฟของสุนทรครับ
มีนาถโพเจริญนะครับ
บอลเสิร์ฟจะเป็น พิพิมลภูลงน้ำนะครับ
แล้วเสิร์ฟจังหวะนี้
เสิร์ฟเข้ามา รับไม่ได้ครับสมุทรปราการ
ตีแก้ไขพยายามไปแดนหลังครับแล้วก็ออกไปครับ
นี่ครับลูกนี้ยังออกอยู่ครับบอลยัง
9-17 คะแนนแล้วครับตอนนี้สวนสุนันทาไล่ขึ้นมาแต่ก็ยังห่างอยู่ครับ
เดียวเลย เป็นแต้มของสุนทรครับไล่มา9-17ที่พี่หมด
วิมลครับเสิร์ฟ
มารับได้โดยธิดารัตน์
และจังหวะนี้สนธยาครับ
ส่วนสนาทีทีนึงขึ้นลูกนี้ตก
โอ้แล้วไม่ทันครับจังหวะที่พยายามจะพุ่งมาครับบอลตีของจิราพรนี้ลงบริเวณกลางคอร์ต ขยับแต้มขึ้นมาได้เยอะพอสมควรเลยครับ
ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ก็ต้องเรียกเวลานอกแล้วครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วมาชมกันต่อครับ
ลูกเสิร์ฟของสุนทรครับทิพย์วิมลจะเป็นคนเสิร์ฟ
ครับบอลเสิร์ฟของสวนสุนันทา
ข้ามเน็ต
วิมล
สวยทีเดียวครับแต่ว่า
แล้วจังหวะนี้ถูกจับฟาวไปแล้วครับ
ว่า
11-17 คะแนน จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าครับคู่นี้
ดูบอลอีกครั้งนึงครับ
วิมลครับเสิร์ฟ
ตามกลับมาได้
บอลแรกไม่มาแล้วครับ
ย้อนกลับมา
สัญญาแก้ไขไปก่อนเดือนเพน under ขึ้นมาวิมลให้มาจังหวะนี้ครับสุมาลัย
โอ้โห บินมาสวยแล้วครับแต่ว่าตบลูกนี้ฝังไม่ลงครับ
18-11 ครับเป็นแต้มของสมุทรปราการ
เห็นหน้าเลยครับผม เสียดาย นี่เห็นทีแรก
พยายามจะไล่อยู่เหมือนกันนะครับสวนสุนันทา แต่ด้วยระยะแต้มที่ห่างนะครับก็พลาดมาตั้งแต่ช่วงต้นเซตนะครับ
ลูกเสิร์ฟของ
ครับและจังหวะนี้ชุติมา ยังได้อยู่ครับสนธยาตีจังหวะนี้จารุณี และมาที่สุมาลัยครับอัดเข้าบล็อก อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้สนธยากดใส่บล็อกเลยครับแล้วก็หลุดเส้นข้างออกไป 19-11 คะแนนครับ
ประการเพราะว่าออกไปแล้ว
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทาขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 16 ออก หมายเลข 7 เข้า
ก็มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางฝั่งของ
เกียรติที่ครับลงมา
สวนสุนันทาครับ เพียงพิษสารแก้วครับ
ลูกเสิร์ฟของวิสาชนครับ
บอลไปโดนเน็ตแล้วก็ลงด้วยครับน่า ดีไปหมดครับตอนนี้สมุทรปราการ 20-11 คะแนน
น้ำหนักชั่งมาเช้านี้ประมาณสัก40 กว่า
รูปร่างอาจจะไม่เป็นใจแต่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับบอลเสิร์ฟขึ้นมาจังหวะ
หลุดไปเลยครับจังหวะแรก
ได้ต้อง under ข้าม
เดินข้ามไปก่อนครับคราวนี้ชุติการให้กับสนธยาตีใส่บล็อก
บอลเซต
อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ต้องแก้ไขไปก่อนเดือนเพนยังได้ครับ ชุติมาโอ้แล้วจังหวะนี้ยังทันครับมา โอ้ใจหายใจคว่ำกันหมดครับตอนนี้กองเชียร์ที่ชมในสนาม
เสียแต้มครับ
ไล่กันสนุกจริงๆครับ
ไล่ทีครับ
แต่ว่า
บอลได้ลง
ขุดมาไม่ได้ครับสินีนาฏ
แต้มของสนธินันทาครับ
ทุ่มเทครับตามเมื่อสักครู่นี้
8 คะแนนครับ ที่มาจะเป็นคนเสิร์ฟข้ามเข้ามาดักไว้
12-20 ครับ
บอล under มาถึงหน้าเน็ตเปลี่ยนทางยังกลับมาได้ครับบอล
ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้โอ้
ลงแรงเหมือนกันบอลเซตลูกนี้
คราวนี้เป็นโอกาสของสวนสุนันทาครับ
หัวเสาซ้ายตบ
มาตีแล้วก็ลงด้วยครับจิราพร
ลงมาเล่นไป
นี่ครับ
ไปครับทางด้านหมายเลข9
เทคตัวขึ้นตีแล้วก็
ติดต่อ
หลังบ้านนี้ว่างๆอยู่ครับ ชุติมาครับเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีด้วยครับ
ไหลพุ่งเข้ามาครับ
และจังหวะนี้สินีนาฏ
ปกติหรือว่า
โดดลงไปครับ
กล้องในโทรศัพท์มือถือครับ
21-13 คะแนนครับ
เลยอย่าใช้แฟลชนะครับ อย่าใช้แฟลชนะครับเพราะว่าจะรบกวนสมาธิของ
นี่ครับ บิดข้อแล้วก็บอลขนานเส้นลงไปครับ
20-13 ครับสมุทรปราการนำอยู่ บอลเสิร์ฟของสมุทรปราการ
21-13 คะแนนครับโอ้ล้นหรือเปล่าครับล้นมาก็สะกิดเลยครับแบบนี้
พลาดเอง
ธิดารัตน์ครับ
การได้แต้มครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทา ขอเวลานอก
ก็ สวนสุนันทาต้องเรียกเวลานอกแล้วครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะ ลำบากเหมือนกันครับ
ชมกันต่อครับ
NCTO
ช่วงปลายเซตใน เซตที่ 4 ครับ
สมุทรปราการครับสนธยาแก้วประดิษฐ์จะเป็นคนเสิร์ฟ ข้ามมา
บอลเสิร์ฟของสัญญาโอ้ล้นมาแล้วก็ไปครับแบบนี้
ลงนี้แบบนี้สมุทรปราการฝั่ง
โอ้
23-13
ธนากรนะครับ
เพื่อ set point ครับสมุทรปราการกำลังจะกลับมาครับ
23-13 คะแนนแล้วครับตอนนี้สถานการณ์นี้ไม่ดีแล้วครับคุณสุนันทา
ลูกเสิร์ฟของสนธยาอีกครั้งครับ
สัญญาครับเสิร์ฟ
under ได้ครับรับอิสระลูกนี้ตั้ง
ยกสูงมาแล้วจังหวะนี้โอ้ ยังประคองขึ้นมาได้ครับ
ของทางด้านสวนสุนันทาครับธีรพรดลยโสครับ
จังหวะที่จิราพรขึ้นตี
สีรองเท้านี่บาดใจ
ธีรพรดลยโสเป็นคนเสิร์ฟเองครับ
ครับ
ข้าม
ทางฝั่งของสมุทรปราการบอลแรกนี้
ขึ้นไป
ไม่ดีเท่าไหร่ครับซีนีนาแก้ไข
พรรับ
และจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับโอ้โหแล้วไม่ทันแล้วครับสนธยา
เสียแต้มให้สวนสุนันทาพยายามจะไปเอากลับมาแล้ว
เธอพยายามมาแล้วครับ
ดูเพื่อนที่ทีมเราวิ่งเข้าไปรับ
แล้วสวนสุนันทาก็ได้แต้มนี้ไปครับ15-23 คะแนน
ที่วันไว้เก็บเสียงกับทุ่มเท ก็ไปที่สุด
การกีฬา15-23 ครับ บอลเสิร์ฟลูกนี้
บอลแรกมาดีครับแล้วจังหวะนี้ศิรินาถได้เลี้ยวตัวตี ยังได้อยู่ครับเจ้านี้ต้องยกแก้ไขไปก่อน นะครับชุติการให้สั้นจังหวะนี้มา หลังคอร์ดนี้ว่างอยู่ครับธนาพร 24-15 คะแนนครับ
อะไรเอ่ยเล่นแล้วมันสมใจทุกผู้ชม คำตอบก็คือวอลเลย์บอล
หมายเลข10ของสมุทรปราการ
สิงห์โพเจริญครับจะเสิร์ฟ ที่เดือนเพ็ญครับแต่จังหวะนี้ ยังบล็อกไว้ได้ครับชุติการเล่นเร็วครับมาจังหวะ2เดือนเพ็ญไปไม่ทันแล้วก็เป็นทางด้านของ สมุทรปราการครับที่เอาชนะไปได้ครับ
ผลการแข่งขัน
ในเซตที่4ครับ
4 สโมสร
25-15 คะแนนครับ
คะแนน
เสมอกัน2-2 เซตช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วมาชมเซตตัดสินในเซตที่5ครับ